ดวงตาแบบว่าเขาทำแบบว่าเหมือนจริงมากเลย นี่ไดโนเสาร์หรือปลาเนี่ยลูก
เจอแล้วนู่นไง
นี่คือไดโนเสาร์หรือจระเข้ ปีกใหญ่มากเลย มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยลูก อ้าว ไดโนเสาร์น้อยอยู่ในนั้นเหรอ ว้า
อันนี้
ว
อันนี้เป็นอะไรเอาเฝ้าไว้เหรอ
เดี๋ยวเราจะไปดูไดโนเสาร์ที่เขาบอกว่า สูงที่สุดหรือใหญ่ที่สุดนะ สูงที่สุด โอ้หายเมื่อยดีนะ คุณลองแงนดูดิ คุณลองแงนดูไดโนเสาร์ที่หายเมื่อยดีนะ โอ้ นี่ไง ตอนนี้เราอยู่จุดที่เป็นไดโนเสาร์คอยาวที่สุดในโลก ไปดูกัน สวยเนาะ แม่ว่าสวยนะ จิกาโนโทซอรัสเนี่ย
โทรหาใครเหรอ
โอ้ โทรหาใคร นั่นน่ะดิ เราจะโทรหาใครเหรอ
ตัวอะไรเนี่ย ไอ้ดินสอมันรู้ตัว
อย่าให้ไดโนเสาร์รู้ตัว สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปตะลุยหุบเขาไดโนเสาร์ ที่สวนนงนุชพัทยาค่ะ
ว้าว
dinosaur ไดโนเสาร์
นี่ไงไดโนเสาร์ส้ม น่ารักเชียว
ตรวจหยุดตรวจ
ลานจอดรถหรือลานจอดเครื่องบิน
กว้างมาก
เครื่องบินมาจอดลำนึงก็ได้นะ
นี่คือ ไดโนเสาร์ไทย ครบทุกชนิด สิบสาม สายพันธุ์ ว้าว เดี๋ยวเราไปดูซิมีอะไรมั่ง เริ่มกันที่ตัวแรก ตัวแรกนี่เป็น อะไรนะลูก อีสานโนโซรัส ว้าว อันนี้อยู่ที่ชัยภูมิ โอ้ วายูแรปเตอร์ อันนี้อะไรเนี่ยลูก ภูเวียง เวเนเตอร์
หนีก่อนดีกว่า
ว้าว มีทั้งหมด เอ่อ สิบสาม สายพันธุ์เหรอลูก ที่พบในไทย ว้าว ตัวนี้ปากกว้างจังเลยอะ สยามโมซอรัส สุทรีธรณี โอ้
แม่ ซิตาโคซอรัสสัตยาลกี
เหรอ โอ้ ซิตาโคซอรัส
ตัวนี้น่ะ
อันนู้น
นี่มอคอเซอร์นี่ไง
ไหนมินิมอลโคเซอร์ตัวไหนลูก
นี่ไง
ตัวเขียวๆเนี่ยเหรอ
นี่มอคอเซอร์
ว้าว โอ้หน้าเป็นสีแดงๆเนาะ ตัวเขียว อันนี้ล่ะ
เออ
ซิริทอนเน่
เขาอ่านว่าซีนทันน่ะ
อาซิริทอนน่า
จริงๆมันซีน
<laughs>
ทันเน่
โอ้อันนี้คืออะไรครับ โอ้ หน้า หน้าสีฟ้าเลย
ไมมัส จริงๆมันไม่ใช่นะมันเป็นแกลลิไมมัส เขาอ่านว่ากิลลีไมมัส
กิริเมมัสสออันนี้แม่ถือให้ก็ได้ ขอนแก่นเนาะ
จริงมันอ่านว่า อะไร
อุ้ยเล่นอูคูเลเล่ด้วยลูก โอ้ มองเพชรเยอะมาก
ลูกแก้ว พอนี่ใครนะ ทำไมไม่
อืม ทำอะไรไดโนเสาร์อะ ไดโนเสาร์แบบงงเลย อุ้ย ดวงตาแบบว่าเขาทำแบบว่าเหมือนจริงมากเลยเนาะ
มันคือลูกแก้วอ่ะ
อ๋อ
ไม่มีแววด้วย
เออ
จะมีตรงนี้ด้วย
อันนี้เราอยู่บนรถชมวิวกำลังจะไปที่ หุบเขาไดโนเสาร์
ขวามือด้านในครับเป็นหุบเขาของไดโนเสาร์ครับคือรถขากลับจะอยู่ทางด้านในครับถ่ายรูปเสร็จก็ไปขึ้นรถขากลับไปทางด้านจุดของไดโนเสาร์คอยาวครับ แล้วเรากำลังเข้าสู่หุบเขาไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์เรามีทั้งหมดครับห้าร้อยยี่สิบเจ็ดสายพันธุ์ครับเราปั้นเสร็จทั้งหมดครับประมาณพันกว่าตัว ไดโนเสาร์จะปั้นจากสเกลของจริงทั้งหมดครับที่เราค้นพบจากฟอสซิลครับ
จริงๆนี่ตัวอะไรเนี่ยมี
ขนาดความสูงความใหญ่ครับเราตั้งจากแหล่งค้นพบทั้งหมดครับเราจะมีเพียงหนังและสีครับ
หนวดด้วย
เขาไดโนเสาร์แล้วแม่
ที่เราจินตนาการเองครับพอเราแกะเป็นหนังและสีของไดโนเสาร์ครับ
จาราซอรัส อีกัวโนดอน
เป็นไดโนเสาร์ไทยทั้งสิบสามสายพันธุ์ที่เราค้นพบฟอสซิลที่สมบูรณ์ที่เราสามารถจำลองรูปแบบได้ครับ โอเค last stop last stop you can take photo around no limit time just stop turn right car parking just but near dinosaur big size
อ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน
<laughs> อ่านไม่ทัน
ไหนนะ ตั้งนี้นะครับถ่ายรูปเสร็จให้เดินขึ้นไปขวามือด้านบนครับประมาณสามสิบเมตรจะเจออาคารร้านกาแฟไดโนเสาร์ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเดินดูโอเค
คริปโตไดลัส นี่คุ้นๆนะ
อ๋อ อุ้ยฟันออกมานอกปากเลยอะ
<laughs> ไม่ไม่เสียง เสียงจำลองเสียงจำลองมาจากลำโพง ปากนกแก้ว ยูคาโน
อยู่
เซราทอป
อยู่คาโนโซลพอป โอปากเหมือนนกแก้ว นี่ไดโนเสาร์หรือปลาเนี่ยลูก
มันคือปลา
เหมือนโลมา
อ๋อเหรอมันคือปลาเหรอลูก อ๋อ
โกจิราซอรัส
ถ้าประกบ
โกจิราซอรัสว้าว
ประกบเด็ก
เหลืองฟ้าเออเหลืองเทา ตอนนี้เราอยู่ดินแดนหุบเขา ไดโนสึกหรือไดโนเสาร์เนี่ย โอ้พาราคา
ไปโคโด
พาราคันทัส
ไม่เหมือน
นี่อะไร
ไลเคนอป เหมือนเสือ โนดอนนี่วันพโนดอนเคยได้ยินชื่อ ภูเขาไฟ
ฮะ
เออารีนาซอร่า เจอแล้วนู่นไง อะไรนะ อะไรนะที่เป็นหอยหอย
เอมโมไนท์
แอมโมไนท์ใช่ใช่ใช่
อ่า
แอมโมไนท์อ๋อนี่ไงเขียนไว้อยู่แอมโมไนท์ใช่ครับ
เฮ้ย
เหมือนหอยผสมกับปลาหมึกไหม
แอมโมไนท์ใช่
แอมโมไนท์โอ้นี่แอมโมไนท์ตัวใหญ่
ยุคก่อนไดโนเสาร์ ก่อนไดโนเสาร์
อ๋อ
dinosaur
ใช่ นี่จระเข้เนี่ย
เหรอ นี่คือไดโนเสาร์หรือจระเข้
สัตว์เลี้ยงค่ะ
แม่ว่าเหมือนจระเข้นะ ชื่อว่าอะไรหรอ
ยังไงลำโพง
คาโกซุคัส
อ๋อลำโพงใช่ แค่เอาลำโพงซ่อนไว้นี่เอง
อ๋อ โอ้ยมีอีกตัวหนึ่งบินอยู่ข้างบนน่ะ
เราก็นึกว่าของจริง
ตัวบินอยู่ข้างบนนี่ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ตัวตัวอะไรเนี่ย
อืม
ตัวอะไรก็ไม่รู้
ปีกใหญ่มากเลย
ไม่อะไร
นี่เดี๋ยวไปดูชื่อข้างหน้ากันนะ เทอราโนดอน สเตินเบอร์จีโอ้ชื่อยาวมาก
เทอราโนดอน
อ่า
เดิน
นี่ไงเราเดินมาดูตรงนี้แล้วเนาะ อ๋อ คอสโมเซราทอป มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยลูก ไข่ไดโนเสาร์
นั่นนั่นเป็นชาร์โมซอรัส
เหรอ ว้าวคุณอ๋อ ไข่ไดโนเสาร์ไปดูสิฟัก
เข้าไปดูไข่หน่อยสิ
ฟัก ฟักออกมายัง
เข้าตรงนี้
ฟักออกมายัง
ไป
จ้าเอ๋ อ้าว ไดโนเสาร์น้อยอยู่ในนั้นเหรอ ว้า
อ๋ออันนี้
ว
อันนี้เป็นอะไรเอาเฝ้าไว้เหรอเป็นฝั่งของไข่
<laughs>
อ๋อเหมือนปะ คิดไม่
เขียนเนี่ย
ฮะ
ตัวนี้เหรอทำท่าอย่างนั้นเหรออ๋อ
นี่ไงดูแขนแขนน้อย
แขนไปข้างหลัง
คือบัวบัส
กังมาซาอิส รูเนส โทเซราทอป เซ็กชวนโนซอ
เสียงอ่ะ ว่าไงพ่อ
เตาเจียงโกซอรัส
นั่นไง
เสียงมาจากไหนลูก
ไงเสียง
เสียงมาจากรูนั้น
คุณครับเจอเตาเจียงโกซอรัสแล้ว
อุ้ย นี่ไงที่เรา นี่ไงเตาเจียงโกซอรัส
เฮ้ยพ่อ
นะ
ที่อยู่ในหนังสือเรา
เป็นตาซอรัส
เพนเพนตา เพนตาเซราทอป
เพนตาเซราทอป
อ่าอันนี้ก็คุณเคย
โอ้
โอ้ตัวนี้ตัวนี้กำลังเหยียบเขาของอีกตัวนึงนะครับ
ตัวนี้กำลังอะไรเนี่ย ประลองยุทธกันเหรอ
ไทแรนโนซอรัสป่ะ เนาะเพราะว่ามันมีสอง
คุณว่าใครจะชนะเนี่ย
อ๋ออันเบอร์โตพ่อ
อันเบโตเหรอครับอ๋ออันเบโตซอรัส
อันเบอร์เอาตัวนั้นคืออันเบโต นี่เพนทาโก ว้าเพนทาโก เพนทาโซรัส
ไม่ได้นะเนี่ย
บิ๊กอัน อันนี้อะไรบิ๊กอะไรนะ
ไม่ใช่บิ๊กไอ
บิ๊กอันเหรอ
นี่ทอริคิโนซอรัส พ่อนี่แหละมั้งตัวใหญ่สุดอะ
โอ้
นี่พ่อ แม่ผมคิดว่านี่แหละตัวใหญ่สุด
รอ
เนี่ย
เอา
นี่แหละตัวใหญ่สุด
อืม เดี๋ยวไปดูไอไอติมกินก่อนนะ
ไปหาไปหาไปที่ไหน
อ่าสไปสไปโนซอรัส
อ่า
ว่าอยู่
ผมชื่อสไปซี่ซอรัส
<laughs> พักกินน้ำแป๊บ เดี๋ยวเราจะไปดูไดโนเสาร์ที่เขาบอกว่า สูงที่สุดหรือใหญ่ที่สุดนะ สูงที่สุด ของสวนนงนุช
คริปโตดัน
ยาลักกี้มันจะอยู่ที่ สัตยาลักกี้มันจะอยู่
คนเฉยๆ ตรง
ตรงไดโนเสาร์ไทย
ข้างหน้าโน่นนะ
โอ้สูงมากเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลัง
พอ พออยู่ไกลๆดูมันไม่ค่อยค่อยเท่าไหร่แต่พอไม่เดินใต้เท้ามันจะ
โอ้
โอ้
โหนี่คือไดโนเสาร์ที่สูงที่สุด
โอ้
โอ้
นู่นอีกว่า
สูงมาก โอ้โห ต้องแหงนแบบว่าสุดคออ่ะ โอ้ หายเมื่อยดีนะ คุณลองแหงนดูดิ คุณลองแหงนดูไดโนเสาร์ที่หายเมื่อยดีนะ โอ้
อีเลสซอรัส ชื่อว่าอีเลสซอรัส
อ๋อ
ครับ
นี่ไง ตอนนี้เราอยู่จุดที่เป็นไดโนเสาร์คอยาวที่สุดในโลก ไปดูกัน โอ้
โอ้ยสวยมาก
<laughs>
มันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เอา
ตัวใหญ่มากจริงๆอ่ะ <laughs> อ้าวกลัวไดโนเสาร์ร้อนเหรอให้หมวกเหรอ <laughs> ไดโนเสาร์บอกว่า หัวเราใส่หมวกเธอไม่ได้
โอ้โหมันกันนู่น
โอ้ สวยเนาะแม่ว่าสวยนะ จิกาโนโทซอรัสเนี่ย
โทรหาใครเหรอ
โอ้ โทรหาใคร นั่นน่ะดิ เราจะโทรหาใครเหรอ
อะไร
เนียงยู <laughs> แม่ต้องไปหัดสะกดภาษาไทยก่อน อู้
ดูปากมัน
ฟัน
ลองเอื้อมมือไปเอาเอามือแตะ ฟันที่สุดท้ายข้างล่างมันถึงมันถึงไหมครับ
โหตัวใหญ่มาก ค่อยๆนะ ค่อยนะ เดี๋ยวมันจะหุบปาก
ไอ้ดินสอมันรู้ตัว
<laughs> อย่าให้ไดโนเสาร์รู้ตัว คุณแม่ว่าฟันน้ำนมไดโนเสาร์หลุดไปสองซี่
ไหน
น่ะ
เออจริง
ใช่ไหมเดี๋ยวรอฟันแท้ขึ้น
นี่ค่ะ มันหลุดไปสองสี่
เออเหมือนของเราเลย เดี๋ยวรอฟันแท้ขึ้นเนาะ
มันหลุดไปสองสี่
อุ้ยคุณแล้วดูดิ ฝีมือการแปรงฟันอะ เป็นไงอะข้างหน้ายังข้างล่างยังเหลืองอยู่เลย
ไม่สุดยอด
อ๋อ <laughs> แปรงฟันไม่สุดยอดเลยเนาะ เราแปรงฟันสะอาดกว่า อุ้ยตัวสีเหลืองส้มนี่คืออะไรเนี่ยลูก อะโดคันโทซอรัส เอาปลาฉลามกัมมี่
ฉลามกาลาปากอส
โอ้ สถานพยาบาล
ว่าเออ ไม่นะ ฉลามพยาบาล
อันนี้เหมือนฉลาม
ฉลาม
เอาหัวคล้ายค้อนเลยแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ฉลามหัวค้อน
ฉลามพยาบาล
เอาเหรอ ฉลามเลื่อย นี่
เออ ใช่เหมือนเพื่อนจริงๆมีฉลามนางฟ้าที่มันเป็นอย่างนี้ด้วยนะ
อ๋อ นี่ไง ฉลามอะไรนะ แซลมอน
ฉลามดำ
อันนี้ฉลามดำ
ฉลามแซลมอน
อ่า
ไม่มีใครขึ้นมาเลยนะ
แนวปะการัง
ไม่มีใครขึ้นมาเลยนะ
นี่เราจะมาเห็นหลังไดโนเสาร์
โอ้จริงด้วยมี dinosaur
สวยนะ
นี่ นี่ปลาฉลามครีบขาว
จุดนี้สวย อ๋อ
ฉลามหางยาวตาโต
เรามาชมแหล่งฉลามก่อน
ตอนตอนนี้กำลังว่ายน้ำขึ้น
ว้าว
สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ